วันเสาร์ที่ สิบหก ธันวาคมนี้ เป็นวันวินายกาจตุรถีสุดท้ายของปี วันแห่งองค์พระพิฆเนศถือเป็นวันพิเศษ วันแห่งมงคล ที่ผู้ศรัทธาจะได้แสดงความรักและความศรัทธาต่อพระองค์ทำบูชาตามที่เราสะดวก สวดสรรเสริญและดารชันพระองค์ เพื่อรับพลังงานดีๆ จากองค์พระพิฆเนศเพื่อให้สิ่งที่เรามุ่งหวังตั้งใจประสบผลสำเร็จ ผู้ศรัทธาสามารถมาสักการะองค์พระพิฆเนศปางมหาเศรษฐี ณ Pikanesuan Devalai จังหวัดเชียงใหม่ ถวายของบูชา ขนมลาดูโมทกะแด่พระองค์ สรงสนานองค์พระพิฆเนศส่งน้ำศิวลึงแห่งศิวเทพ รับพรจากองค์ลาบักจาราชา ขอพรจากพระแม่ทุรคา ขอทรัพย์จากพระแม่ลักษมี กระซิบหูหนูมุสิกะ ณพื้นที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ สงบพื้นที่แห่งองค์พระพิฆเนศ Pikanesuan Devalai จังหวัดเชียงใหม่ เปิดให้ผู้ศรัทธาสักการะตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง สามทุ่มทุกวัน มีบริการเทียนฟรี ขอให้ผู้ศรัทธาทุกท่าน รับพรอันประเสริฐจากองค์พระพิฆเนศ กันบริปัปปะ โมรยา